เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่า รวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้า แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบ ในการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรก็ถือว่าคนที่มีความชื่นชอบในการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตร เราก็ชอบเหมือนกัน คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ2 บาทโดยเฉพาะปี 2555 นะครับ ที่เป็นสีเนี่ยทองเหลืองเนี่ยวันนี้ไม่ได้มาพูดเหรียญ ผลิตผิดเนื้อแต่อย่างใดนะครับจะมาพูดถึงเหรียญปี 2555 เหรียญ2 บาทปี 2555 นะครับใครมีอยู่ในมือ ตรวจสอบแบบที่ครูโด่งบอกนะครับวันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเหรียญพระเศียรตรงด้วยนะ ใครมี ติดต่อมาที่โด่ง SC 2375 เป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin หรือว่า ก็มี QR Code ทิ้งเอาไว้ให้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้อยู่ด้านหลังด้วยก็ลองดูนะครับใครมีก็ติดต่อมา เหรียญปี 2555 จำนวนการผลิตนะครับหลายสิบหลายร้อยล้านเหรียญ ต้องบอกว่ายิ่งผลิตเยอะโอกาสคลาดเคลื่อนก็เยอะ นี่ครับการออกแบบดีไซน์ด้านหลังก็จะเป็น วัดสะเกตวัดภูเขาทองนะครับปี 2555 ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยแบบเนี้ยแต่มีเหรียญ ที่ ครูหลวงให้ดูนะ นี่ที่ออกมานะครับแล้วมีการค้นพบค้นเจออย่างว่าและครูโด่งก็เป็นคนสังเกตอันนี้ก็ซื้อมา โอ้สมัยก่อนไม่อยากพูดถึงเรื่องราคาเลย สมัยก่อนก็ซื้อมาเหรียญละ 2,000 2,500 พอเราเข้ามาอยู่ในวงการนักสะสมใหม่ๆเนาะเราก็ไม่ค่อยรู้ไม่เท่าทันพวกพ่อค้าแต่ถามว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญจริงไหมเป็นเหรียญจริง ลองดูนะครับดูอันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลัง ในปี 2500 ดูเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมเห็นความแตกต่างกันไหม นี่ครับผม นี่คือเหรียญปี 2555 ที่ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับแต่เหรียญนี้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเห็นนะครับ การปั๊มซ้ำแบบนี้ดูนะครับนี่คือจุดไข่ปลาเป็นแบบนูนด้วยนะแล้วนี่ก็จุดไข่ปลาแบบนูนเห็นไหมครับด้านนี้ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่ครับผม ออกมาเป็นผิวนูนนะครับ ขยายให้เห็นดีกว่า เหรียญแบบนี้ครูโด่งพูดตามตรงเลยนะครับหลายคนโดยเฉพาะคนที่ บางคนก็บอกไม่เล่น เป็นเหรียญปลอมบ้างเหรียญแปลงบ้างก็ไม่ได้ว่ากัน แต่เหรียญแบบนี้ใครมีครูโด่งรับซื้อนะครับเนี่ย แต่ว่าจะมาให้เหรียญละ 2,000 แบบเมื่อก่อนนะคงไม่ได้นะครับสมัยก่อนเราก็ไม่รู้เนาะว่าราคามันไม่ถึง นี่ครับผม นี่2เหรียญก็ปั๊มซ้อนนี่ออกมานะครับ แล้วก็มีจุดไข่ปลาเป็นนูนนะครับแบบนี้นี่อันนี้เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่ครับผมออกมาในลักษณะนี้นะครับเหรียญแบบนี้ใครไม่ซื้อครูโด่งซื้อนะครับใครมี200 บาท300 บาท500 บาท ติดต่อมานะครับยิ่งคมชัดแบบที่ครูโด่งให้ดูนี่ครูโด่งรับซื้อราคาสูงนะครับ ก็300 บาท500 บาทแบบนี้เรารับซื้อดูให้ดีนะครับปี 2555 มีหลายเหรียญที่ครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.